สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ปอยเคยรีวิวกระเป๋าเป้ doughnut mini อันนี้ไว้นะคะ ก็มีหลายคนถามถึงกระเป๋าเป้ Kanken mini อันนี้ค่ะว่าขนาดใกล้เคียงกันไหม สามารถใส่ iPad Air ห้า ได้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ปอยก็จะมาใส่ iPad ให้ดูค่ะ สำหรับขนาดนะคะ ตัว Kanken mini เนี่ยจะขนาดเล็กกว่า Doughnut mini อยู่เล็กน้อยค่ะนี่ค่ะวางเทียบกันก็จะประมาณนี้นะคะ นี้ปอยจะลองใส่ iPad ใน Kanken mini ให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น iPad Air ห้า นะคะ ใส่เป็น Smart Folio ค่ะ ใส่ใน Kanken นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเคสที่หนากว่านี้สักนิดนึงนะคะ อย่างเคสอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเคสแบบสองชั้นนะคะ เป็นเคสสองชั้นลักษณะนี้ค่ะ ลองใส่ดูก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครต้องการจะใส่ในกระเป๋า iPad อีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากจะใส่ในกระเป๋า iPad อีกชั้นหนึ่งจะใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้จะเล็กเกินไปค่ะ ไว้แนะนำว่าถ้าจะใช้เป็น Kanken mini เนี่ย ใส่แค่เคสธรรมดาก็พอนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใส่เคสก็จะใส่ได้สบายๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ปอยจะลองใส่ iPad ลงในกระเป๋าเป้ doughnut mini อันนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจาก เคสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านในของตัว doughnut mini จะกว้างกว่าอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ได้แบบสบายๆค่ะ ทีนี้ลองเป็น iPad ใส่ในกระเป๋า iPad บ้างนะคะ อันนี้ตัว doughnut ก็ยังสามารถใส่ได้นะคะ แต่ใส่ได้แบบฟิตๆพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ จะแน่นๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าใส่ได้ค่ะ แต่แปลว่าใส่เป็นเคสธรรมดาจะดูสบายๆกว่านะคะ นี่ค่ะ แนะนำว่าใส่แค่เคสแบบนี้ จะดีกว่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่ของอื่นๆในกระเป๋าให้ดูค่ะ ว่าตัวกระเป๋าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ เริ่มจาก Kanken mini ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็น iPad นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่พวกเครื่องสำอางแล้วก็ของจุกจิกค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้สบายๆหลวมๆนะคะ ยังใส่ของได้อีกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ด้านหน้าจะมีช่องซิปนะคะ ก็สามารถใส่ของได้อีกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น AirPods นะคะ แล้วก็กุญแจค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ ใบเล็กแต่ว่าจุของที่จำเป็นได้ดีเลยค่ะ ด้านข้างก็มีกระเป๋าเล็กอีกฝั่งละหนึ่งช่องนะคะ นี่ค่ะ สำหรับตัวเป้ Kanken อันนี้ปอยชอบมากนะคะ มีหลายสีเลยค่ะ เป็นเป้ที่ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะคะ โดนฝนก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้ต่อมามาดูที่เป้ doughnut mini กันบ้างนะคะ อย่างแรกปอยจะใส่เป็นกระเป๋า iPad นะคะ นี่ค่ะ ตัวกระเป๋าอันนี้จะต้องเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างบางนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าแบบหนาจะใส่ไม่ได้ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแล้วก็ของจุกจิกนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าสตางค์ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ด้านหน้าจะมีช่องเล็กนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถใส่หูฟังนะคะ แล้วก็กุญแจได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะปอยว่ากระเป๋าเป้ขนาดมินิสองใบนี้ใส่ของได้จุดีทีเดียวเลยค่ะ ก็เป็นกระเป๋าที่ปอยชอบใช้ทั้งสองยี่ห้อเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ